Marat grigorian จัดว่าเป็นสุดยอดฝีมือ marat grigorian เคยชนะน็อกซูเปอร์บอลนะครับ แพ้สิทธิชัย แล้วก็พลิกกลับมาชนะในไฟต์ล่าสุด เคยเจอของแข็งอย่างยอดแสนไกล ซึ่งตอนนั้นยอดแสนไกลชนะไปนะครับ แต่อันนั้นก็หลายปีแล้วแหละ ในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าฟอร์มเขา ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นแชมป์กลอรี่ในการกระชากเข็มขัดไปจากสิทธิชัยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วหลังจากที่สิทธิชัยย้ายจากกลอรี่มาอยู่ที่วันแชมเปี้ยนชิพเหมือนเขาเหงาครับ เขาตามมาด้วยครับ หลายคนก็ตั้งคำถามว่ามีโอกาสได้เจอกับซุปเปอร์บอลหรือเปล่า หรือเขามีโอกาสได้เจอกับสิทธิชัยอีกไหม ต้องรอดูครับว่าเขาจะผ่านอาราซอฟได้หรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่า ยากครับ เพราะว่าอาราซอฟเราเคยคุยกันไปเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นแล้วด้วยนะครับ โอเค จุดเด่นของ marat grigorian เนี่ยนะครับก็คือ หมัดครับ หมัดเขารวดเร็วแล้วออกหมัดได้ดี จังหวะระยะประชิด บางครั้งแทงเข่าซ้ายแล้วออกหมัดฮุกขวา คือเขาใช้ การแทรกการเตะ เข้ามาบ้างนะครับ การเข่าเข้ามาบ้าง สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะปิด job ด้วยหมัดเสมอ ปัญหาคือหลายคนรู้นะว่าเขาจะใช้หมัดอะแต่ปัญหาคือมันมันรับมือยาก มันเร็ว แล้วก็เขามีการออกหมัดที่หลากหลายรูปแบบ ผมเคยดูเขามาซ้อมในเมืองไทยด้วยนะ ผมเห็นเขาไปซ้อมอยู่แถวภูเก็ต อาวุธหลักๆของเขาเนี่ยก็ยังเป็นรูปแบบคิกบ็อกซิ่งก็คือเน้นการ speed หมัดนะครับ แล้วก็หมัดเขาหนักหน่วง หลายคนคาใจในไฟท์ที่เขาน็อกซุปเปอร์บอลได้ เพราะว่าเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวแต่ว่ามันหนักด้วย grigorian เนี่ยเคยไปทัวร์อยู่แถวญี่ปุ่นอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเจอนักมวยคนไหนเขาก็จัดการได้หมด ไปอยู่ใน Glory ก็ได้แชมป์ครับ ไปอยู่ ไปต่อยอยู่แถวจีนก็ได้แชมป์ครับ ที่วันแชมเปี้ยนชิพอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการพิสูจน์ตัวเอง speed หมัดแบบนี้รวดเร็วแบบนี้ คุณคิดว่าใครพอจะต่อกรเขาได้บ้างก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าคนนี้ไม่ง่ายจริง ๆ ในการจะจัดการ สิ่งที่ต้องระวังเขาก็คือเขาออกหมัดได้ดีในระยะประชิด ถึงแม้ว่าจะยืนประชิดตัวกัน เขาก็ยัง speed หมัดเร็ว แล้วก็ต่อยในระยะประชิดได้ดีมาก พลาดทีเดียวอาจถึงขั้นน็อกเขาเคยน็อกนักมวยไทยมาหลายคนแล้วนะครับ แต่ผมขอวิเคราะห์ ตอนที่เขาจะเจอกับอาราซอฟก่อนว่า ผมมองว่าถ้าจะจัดการกับเขาเนี่ย คุณต้องดูวิธีการสู้ของอาราซอฟให้ดีอาราซอฟนี่แหละผมว่าจะเป็นคนที่สู้กับเขาได้อย่างสนุก คือถ้าเกิดเข้าวงในเนี่ยพอระยะประชิดปุ๊บเนี่ยถ้าเราใช้เข่าเนี่ยเขาจะใช้หมัดสู้ไอเดียในการเข้าไปสู้กับเขาในระยะประชิดเนี่ยเสี่ยง ส่วนวิธีการสู้สู้ยังไง ผมคิดว่าอาราซอฟจะทำให้เห็นนี่คือสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งกดหัวใจกดติดตามแล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน